สนับสนุนการเดินทางโดย สายการบินนกแอร์ ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม โทร 1318
ของสวยๆงามๆมีหลากหลายไทยสไตล์ลวดลายไม่มีเอาของไทยเรา ก็รู้และดูดีน่าใช้ ทั้งขนมข้าวปลาและอาหารข้าวและหวานเลือกทานตามชอบใจรสไทยไทย ไม่แพ้ชาติใดเลย confirm
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ OTOP ติดดาว วันนี้นะคะ เรายังคงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เดินทางมาโดยสายการบินนกแอร์นะคะ ต้องบอกค่ะว่าที่นั่งมันกว้างขวางสะดวกสบายนะคะ ที่สำคัญค่ะ บริการนะคะ ความใส่ใจของแอร์โฮสเตสพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนั้นเป็นเลิศค่ะ ลองใช้บริการกันได้นะคะ ที่สำคัญค่ะ OTOP ติดดาวของเรานะคะ ไปทุกพื้นที่ทุกจังหวัดต้องบอกค่ะว่าสินค้าของดี ผ้าพื้นเมืองนั้น อุบลราชธานีนั้นเขาไม่น้อยหน้าทีเดียวค่ะ หลายคนบอกว่าเวลาไปวัดปุ๊บ คนเฒ่าคนแก่นะคะ จะสวมผ้าถุงผ้าไหมสวยๆ ผ้านะคะ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะคะ ต้องบอกว่าโอ้โหสวยงามมากจริงๆ แต่จะสวยงามแค่ไหนนั้นวันนี้เขาบอกว่าที่บ้านปะอาวค่ะ มีแหล่งผ้าไหมไทยผ้าทอมือที่โด่งดัง ช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
ที่นกแอร์เราพร้อมบริการด้วยรอยยิ้ม ไม่ว่าจะยิ้มจริงใจ ยิ้มกว้าง ยิ้มหวาน ยิ้มเป็นคู่ ยิ้มเป็นทีม ยิ้มจากใจ ยิ้มจุ๊บจุ๊บยิ้มย้อนแสง ยิ้มเต็มเต็มและอีกหลากหลายรอยยิ้มที่จะทำให้คุณยิ้มได้กว้างขึ้น ฉลอง 10 ปีจากนกแอร์
ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม แล้วมายิ้มไปกับนกแอร์นะคะ